ฟรีดาวน์ได้เลยคันนี้ค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน เท่านั้นเองใครสนใจมองหารถสวยๆ สภาพดีๆ ต้องจัดเลยกับ Civic FB ของเรานะคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสาม ค่ะ รีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาไวๆ สีดำดุดันแบบนี้แล้วคอยดูนะ สภาพด้านในนะโหเบาะหนังทั้งคันแล้วเรียบร้อยค่ะ คุมโทนด้วยสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำค่ะ ใครมองหารถสวยสภาพดีๆนะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คันนี้นะอือหือถือว่าใช้งานแบบว่าเหมาะสมนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ใครได้ไปนะ อย่าลืมทักแชทแอดไลน์ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ราคาดีๆนะคะคันนี้เงินสดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรท สี่ถึงห้าพัน เท่านั้นขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเยอะดูคลิปเต็มให้จบค่ะ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมออกได้ทุกอาชีพได้ทุกจังหวัด และเอกสารนะไม่ต้องห่วงเลยง่ายๆมากนะคะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ สามารถทักแชทและแอดไลน์เป็นเบอร์เดียวกันติดต่อได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจนะคะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ค่ะพี่ขาวันนี้อัปเดตอีกหนึ่งคันค่ะ รถสวยสภาพดีกับสาวก Civic ต้องรีบจัดมาเลยนะคะพี่ๆกับ Civic FB คันนี้ปี สองพันสิบสอง จดทะเบียน สองพันสิบสาม ค่ะ มองหารถสวยๆนะไว้ใช้งานก่อนปีใหม่พี่มารับเลยคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาเครดิตแบ็คลิสต์บูโรต้องรีบจัดได้เลยนะคะ กับตัวนี้เลย ใครนี่นี่บอกว่า โอ้โห Civic ตอนนี้นะกำลังเป็นที่ตามหาเลยกับตัว FB นะคะ พี่ที่นี่มีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีๆด้วยเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ใครนะคะที่บอกว่าเอกสารอย่างพี่จะออกได้ไหมพี่ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนค่ะ มีเครดิตค่ะ ใช้เครดิตมีผ่อนนั่นผ่อนนี่ผ่อนนู่นอยู่พี่ไม่ต้องห่วงนะ แค่ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ แล้วนะคะรายได้เป็นสองเท่าของค่างวด ซึ่งคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงในเรทประมาณนะตีกลมๆ ห้าพัน เท่านั้นเอง ลองทักเข้ามาสอบถามค่ะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ สามารถทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับคันนี้เลย พี่บอกเลยนะ โครงสร้างของเขานะ ไม่มีการแบบว่าพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคันนี้นะคะ โครงสร้างรับประกันเดิม เดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ดูจากสภาพนี่คือรถของเราที่รับเข้ามาเป็นรถเกรด เอ ทั้งนั้นนะคะ แล้วราคาดีๆด้วยไม่ถึง สามแสน เท่านั้นเองฟรีดาวน์ได้อีกต่างหาก ใครรับรถก่อนปีใหม่คันนี้โปรโมชั่นให้จุกๆเลย อยากทราบนะทักกันเข้ามาค่ะ เริ่มต้นเรามาดูความเดิมของเขากันบ้างดีกว่าพี่ๆค่ะ กับตัวไฟหน้าค่ะ ได้หลอดแบบฮาโลเจนให้เราเรียบร้อยพร้อมกับระบบแบบ bi-beam แอล อี ดี เป็นหลอดลูกแก้วกันความร้อนให้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าไม่แตกไม่หักพี่เห็นไหมนะคะสีโครเมียมนะคันนี้หืมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีแล้วสีดำเป็นสีที่ค่อนข้างจะดูแลยากนะแต่ดูคันนี้ค่ะพี่หานี่ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะแล้วก็นะคะไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะคู่หน้ามีมาให้แล้วครบเลยนะคะนี่นะคะแก้มซ้ายแก้มขวาค่ะบอกเลยนะ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวค่ะรอยเบียดระบาดฟุตบาทของล้อแม็กยังไม่เห็นมีเลยนะคะพี่ๆคันนี้บอกเลยนะสภาพว้าวมากนะคะไม่ใช้งานเพียงแค่แสนนิดๆเท่านั้นเองเฉลี่ยออกมานะคะแค่ปีละหมื่นถึงสองหมื่นกิโลเท่านั้นเองถือว่าใช้งานแบบน้อยมากนะคะอยู่ในมาตรฐานรถที่นี่นะต้องเป็นรถที่แบบเกรด เอ และฟรีดาวน์พี่อิ๋วอิ๋วให้เห็นเลยนะคะรอบคันเลยนะคะพี่ขารถที่นี่นะไม่ต้องห่วงเลยเรามีการเก็บงานให้สวยๆเลยแต่ไม่ใช่แบบเอารถยับรถเยินมาแล้วเอามาบอกว่าโอ้โหเป็นรถเกรด เอ อย่างนั้นอย่างนี้ไม่นะนี่เรามาดูเดี๋ยวอิ๋วจะเปิดดูด้านในกันให้นะคะให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยพี่ขาในส่วนของโครงสร้างประตูค่ะแล้วก็ในส่วนของด้านในคุมโทนนะคะสีทูโทนเลยนะคะ คอนโซลสีดำค่ะตัดกับตัวเบาะสีเบจนะคะนี่เราสปาเบาะมาให้เราเรียบร้อยนะคะอันนี้ไม่ใช่เบาะย่นเบาะเบาะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่มันย่นนะนี่คือเป็นดีไซน์ของเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะพี่ๆนะคะตัวเบาะปรับแมนนวลแล้วเห็นไหม ตรงนี้แบบซีวิคเขาทำถึงมากเลยนะชอบมากเลยนะสำหรับตัวอยู่นะและคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะพี่ๆขานี่นะ พวงมาลัยนะ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยต้องขอประทานอภัยนะวันนี้แบบว่าเสียงอู้อี้ไปนิดนึงมาเช้าเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วพี่เห็นไหมคะนี่ฟิล์มติดมาให้แล้วรอบคันค่ะไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวอิ๋วพาอ้อมด้านหลังเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านของฝั่งผู้โดยสารอีกนิดนึงเอ่อฝั่งคนขับนะคะอีกสักนิดนึงนี่ด้านหลังค่ะพี่ขาเห็นไหมไฟนะคะตัวไฟใสเนียนกริบค่ะไม่มีรอยร้าวนะคะแล้วก็ไม่มีคราบเหลืองไม่มีคราบไอน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยคันนี้เครื่องยนต์ ไอ วี เทค แล้วเรียบร้อย หนึ่งจุดแปด นะคะตัว E นะเติม อี แปดห้า ได้คันนี้นะคะสนใจอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์เข้ามาได้เลยอ่านี่คิวกันศาสตร์นะคะเขาก็แบบว่าเป็นส่วนอ่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะเฉพาะรุ่นของเขาให้เราเรียบร้อย มามาดูในส่วนของด้านนะคะคนขับกันบ้างดีกว่านะคะตัวแผงประตูค่ะเห็นไหมคะนี่นะคะอรอยเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดอาร์คนะคะแล้วก็หัวน็อต ไม่ขยับเลยแล้วก็ด้านในค่ะเป็นหนังนะคะสี two-tone คุมโทนมากันเลยนี่สวยมากนะคะตัวหนังสีเบจค่ะ นุ่มๆตึงๆเลยแล้วก็การควบคุมกระจกค่ะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็มาดูในส่วนของหัวน็อตค่ะ เสา เอ ค่ะใช้งานได้นะคะ หัวน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ไฟเห็นไหม Civic ตรงรุ่นเรืองแสงขึ้นมาเปิดกลางคืนนี้บอกเลยนะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีการเหยียบก้าวผิดขึ้นแน่นอน เสากลางค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เม็ดอาร์คตรงนี้อ่ะแกะให้ดูเบาๆนะคะ อยู่ครบเลย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะ คันนี้ไม่ต้องห่วงเล่มชำรุดสูญหายเราไม่รับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รถที่มีการแบบว่าตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งเครื่องยนต์ remap หรือว่ามีการยกเกียร์เปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รับอยู่แล้วนโยบายที่นี่เราไม่เราไม่รับรถรถประเภทนี้เข้ามาคันนี้กุญแจเป็นแบบกุญแจรีโมทเป็นกุญแจแบบเสียบไขแล้วก็ในส่วนของเอ่อ เครื่องเสียงนะคะยังเป็นแบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็ใช้ระบบแบบ ซี ดี อันนี้เราสามารถนะคะเราไปเปลี่ยนเป็นหน้าจอได้นะ ทุกวันนี้ถูกมากหรือถ้ายังไงเนี่ยลองดีลองดูถ้าใครจบในคลิปนี้นะจองในคลิปนี้นะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้นะคะให้ได้ให้โอเคไหมแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์ค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้มาจากโรงงานนะคะเห็นไหมถ้าใครขับไม่เป็นนะบอกเลยว่าขับในเมืองออโต้เนี่ยสบายสุดแล้วนะคะ manual ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่สำหรับความชอบของอิ๋วนะอิ๋วชอบออโต้มากกว่านะคะขับง่ายขับคล่องใครขับก็ได้ด้านหลังค่ะตัวเบาะใช้งานได้ปกติเลยตึงๆเลยคันนี้นะคะอันนี้เป็นดีไซน์เขานะไม่ใช่แบบโอ้โหใช้เยอะจนเบาะย่นเบาะขาดอันนี้ไม่ใช่นะคะดูด้านบนค่ะนะคะไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะคะแล้วก็ตัวไฟนะคะนี่เป็นไฟแสงสีขาวนะไม่ใช่สีส้มนะจ๊ะเลิศอยู่นะคันนี้ อ่า บังแดดใช้งานได้ปกติมีกระจกให้ด้วยนะคะน้ำมันนะคะเติมประเภทเบนซินนะคะคันนี้เติมเบนซินนะจ๊ะอ่าใครมองหารถสวยสภาพดีนะคะแล้วก็ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่น ต้องคันนี้เลยลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดดูนะคะเพราะว่ามีลูกค้ามาถามหาค่อนข้างที่จะเยอะเช่นกันนะคะนี่คือกุญแจนะคะเป็นกุญแจรีโมทเราลองกดอ่ากดแช่เปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะช่องเก็บสัมภาระนะคะค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ไล่ดูเลยค่ะเม็ดอาร์คนะคะเห็นไหมคะ อยู่ครบเลย เห็นไหม คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะกับการใช้งานแล้วก็ในส่วนของตัว Honda เราทราบๆกันอยู่นะคะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงใช้งานไปเถอะค่ะไม่มีการเอ่อได้เข้าศูนย์บ่อยๆแน่นอนนะคะแล้วก็เครื่องมือแม่แรงนะคะมีมาให้ครบเลยยางอะไหล่มีมาให้ครบเพราะว่าส่วนตัวอยู่ใช้ Honda อยู่นะคะใช้ในส่วนของตัว Honda อยู่นะคะใช้งานมาค่อนข้างที่จะหนักนะใช้งานแบบโอ้โหสามแสนกว่าโลรถห้าปีหกปีใช้งานสามแสนกว่าโลเชื่อไหมเข้าศูนย์ไปนะไม่เคยได้มีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์เลยแล้วก็เอ่อ เราก็แค่แบบว่าดูแล maintenance ตามรอบนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เครื่องยนต์ตัว i-VTEC เนี่ยบอกเลยว่าประหยัดแล้วก็เสถียรที่สุดแล้ว ใครสนใจนะ อย่าลืมทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ดูภายนอกภายในดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ หรือดูที่มาของรถ หรืออยากทราบว่ารายละเอียดการซื้อเป็นยังไง ออกได้ทุกอาชีพอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ รถสไลด์มีบริการ แล้วเจ้าหน้าที่เรื่องดูแลดูแลเรื่องเอกสารเรื่องไฟแนนซ์ไปหาถึงพี่ไปหาพี่ๆถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลย ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ลองทักเข้ามาสอบถามดู ถ้าชอบคลิปนี้ชอบรถคันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์และกดแชร์กดแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ช่องของอิ๋วสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคัน และลูกค้าไม่มีประวัติติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะ ซื้อท่านเดียวจบเลยมีรายได้สองเท่าของค่างวด รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ